ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นการตอบคำถามของ อาจารย์จาก จังหวัดชัยภูมิโรงเรียนอะไร โนนกอกวิทยาเกษตรสมบูรณ์อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ท่านถามว่าตามปกติ การถวายเครื่องรับรองสงฆ์ประเภทน้ำนั้น น้ำปานะ นั้น น้ำส้มหรือน้ำอัดลม บรรจุขวดสามารถถวายได้หรือไม่ ก็ได้นะฮะ คือของที่เขาถวายพระเนี่ยมันมีอยู่5ประเภท4ประเภทด้วยกัน ประเภทหนึ่งประเภทพวกอาหารที่เรากินเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่ายาวกาลิก พวกนี้พระก็รับได้แล้วก็ฉันได้เฉพาะช่วงเช้าถึงเที่ยง แต่พวกเครื่องดื่มที่บอกมาพวกน้ำปานะเนี่ยเขาเรียกว่ายามกาลิก คือถ้ารับประเคนก็ฉันได้ จากเช้าถึงเย็นนะฮะจากเช้าถึงเย็นถึงค่ำไปนะฮะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่ารุ่งเช้านี่ฉันไม่ได้ละ อีกอย่างหนึ่งเป็นพวกน้ำตาลน้ำอ้อยอะไรต่างๆนะฮะพวก ไม่ใช่น้ำอ้อยสดนะฮะน้ำอ้อยสดมันเป็นในฐานะเป็นปานะ น้ำผึ้งอะไรต่างๆเนี่ยนะก็รับประเคนมาแล้วก็ฉันได้7 วัน พอจากนั้นก็ฉันไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพวกยาพวกอะไรก็ฉันได้ชั่วอายุของยานะฮะคือจนหมดฉันได้จนหมดก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยก็ถวายได้อยู่แล้ว คือพระเนี่ยเขาจะต้องเวลามีของอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยเขาต้องประชุมแล้วก็ หาบทสรุปว่าฉันได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างฉันได้ทุกอย่างฉันไม่ได้แต่มันมีหลักเกณฑ์นะพระเจ้าทรงวางไว้เป็นมหาประเทศ สำหรับเทียบเคียงไอ้นั้นเทียบเคียงกับสิ่งนั้นนั้นเทียบเคียงกับสิ่งนั้นนั้นเทียบเคียงกับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นพวกเครื่องดื่มพวกน้ำอัดลมพวกน้ำส้มเนี่ยน้ำส้มมันมีมาตั้งแต่โบราณนะฮะ พวกน้ำอารมณ์ไปของใหม่แต่มันประเภทเดียวกับน้ำส้มก็เรียกพวกปานะด้วยกัน การถวายจตุปัจจัยที่ถูกต้องจะต้องทำอย่างไรและการนำปัจจัยใส่ซอง ถูกต้องหรือไม่ คือการถวายถูกต้องจริงๆเนี่ยเราก็บอกแก่พระแต่ว่าปัจจัยเนี่ยจะใส่ซองหรือไม่ใส่ซองไม่ได้แปลกอะไรแต่ให้มอบแก่ฆราวาสให้มอบแก่ลูกศิษย์ ก็เรียกไวยาวัจกรถ้าอย่างนั้นก็คือการถูกต้อง แต่ถ้าใส่ซองแล้วก็ไปใส่ย่ามพระหรือให้พระรับเนี่ยที่จริงพระผิดนะฮะไอ้โยมก็ไม่ผิดหรอก โยมก็ไม่ผิดหรอกโยมเข้าใจว่าพระรับได้ก็ถวายไปแต่ว่าพระนั้นจะผิดแต่ต้องอาบัติ อาบัติพวกนี้เขาเรียกว่านิสกีคือต้องสละของนะ ต้องสละของทิ้งไป เอามาใช้สอยก็ไม่ได้ แต่เวลานี้มันเปลี่ยนแปลงไปแยะแล้วคือว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปการตีความวินัยบางเรื่องมันก็ เปลี่ยนแปลงไปก็แผ่ออกไป เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวญาติโยมก็จะพบว่าพระบางองค์ท่านก็นับเงินเองหรือว่ารับเงินเองหรือว่า ไปจ่ายเงินเองอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ต่างก็ทำกัน แต่พวกที่ไม่ทำก็ยังมีอยู่เยอะนะฮะพวกที่ไม่ทำก็ยังมีอยู่เยอะ แต่ก็ไม่ควรจะถือเป็นเหตุมาดูถูกดูหมิ่นอะไรกัน เพราะวินัยข้อนี้ในแง่ของความจริงแล้วมันเป็นปณติวัชชะคือมันมีโทษตามบทบัญญัติของพระวินัยแต่นั้นเอง หมายความว่าถ้าเราไม่เป็นพระมันก็ไม่ได้ว่าอะไร เป็นวินัยของพระเป็นวินัยของภิกษุณีนะฮะเป็นวินัยของเณรเป็นศีลของเณร เป็นศีลของสามเณรี แต่มีฐานะเป็นปัณติวัชชะคือมีโทษตามบทบัญญัติ ไม่ใช่โทษสากลนะฮะโทษสากลเนี่ยหมายความชาวบ้านทำก็ผิดด้วย แต่ถ้าโทษที่เป็น บัญญัติเฉยๆของพระพุทธเจ้าเฉยๆก็ผิดเฉพาะพระ บัญญัติพระก็ผิดเฉพาะพระบัญญัติภิกษุณีก็ผิดเฉพาะภิกษุณี ข้อต่อไปถามว่าต้นไม้ที่มีความสำคัญเกี่ยวข้อง กับพุทธประวัติมีต้นอะไรบ้าง อันนี้มีเยอะนะฮะแต่ก็นับไม่หวาดไม่ไหวหรอกคือว่าต้นที่เขาเน้นกันมากจริงๆคือต้นโพที่ตรัสรู้ต้นไทรที่ประทับเสวยวิมุตติสุขต้นจิก นะต้นเกตต้นประดู่ลายอะไรต่ออะไรเนี่ยฮะต้นมะตูมต้นอะไรต่างๆก็มีเยอะนะฮะ คือต้นไม้ที่เกี่ยวกับพุทธประวัติถึงจะมีเยอะพวกมะม่วงเนี่ยมะม่วงนี่บ่อยกับพระพุทธเจ้าประทับสวนมะม่วงนี่บ่อยที่สุด นี่ต้นไม้ในพุทธประวัติทั้งนั้นนะฮะ เขาปลูกไว้ที่พุทธมณฑลนะรู้สึกว่ามีบริเวณหนึ่งที่เป็นต้นไม้จากพุทธประวัติ มีการรวบรวมเอาไว้แต่มาก็จำไม่ได้หมดหรอกเขาก็รวบรวมเอาไว้ ถ้าจะหารายละเอียด มันคงจะมีในเรื่องที่เกี่ยวกับ พจนานุกรมหรือนามานุกรมหรือพจสัทธานุกรมอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะมี แต่ยังไม่เคยเจอนะฮะแต่เขาบอกว่าเขารวบรวมกันไว้ ข้อต่อไปถามว่า นี่ก็เป็น อาจารย์จากบุรีรัมย์นะฮะ ถามว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงหรือไม่มันก็มีจริงนะฮะเป็นกฎธรรมชาติ พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างกฎของการเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นกฎของสังสารวัฏ มันเป็นไปตามกฎของปฏิจจสมุปบาทคือกฎของปัจจัยการเนี่ยหมายความว่า เมื่อมีกิเลสมันก็มีกรรมทีนี้ตราบใดที่กิเลสยังมีอยู่กรรมยังมีอยู่เดี๋ยวมันก็สร้างเป็นวิญญาณก็ไปเกิดได้เรื่อยๆนะฮะตามแรง ส่งของกรรม กรรมดีก็ไปเกิดดีกรรมไม่ดีก็ไปเกิดไม่ดีก็หมุนวนกันไปที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่ากัมมังสเตวิภัชติยดีดังหีนัปปณีตตายะ กรรมเป็นตัวจำแนกแบ่งแยกให้คนเลวให้คนประณีตนี่แตกต่างกันออกไป เพราะกรรมมันแบ่งแยกเราในขณะขณะขณะ แบ่งเราเป็นขณะเป็นวินาทีเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวัน เป็นหลายๆชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนี่มันก็แบ่งแยกเราอยู่ตลอด ให้หยาบบ้างกลางบ้างละเอียดบ้าง แล้วก็ถึงจุดหนึ่งมันก็นำไปสู่การเกิดใหม่ การเกิดใหม่ที่ไปเกิดนั้นก็คือกิเลสกรรมนะฮะแล้วก็สร้างกันเป็นวิญญาณก็สามอย่าง ดึงประกอบหลักอยู่สามอย่าง ถ้าขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างอื่นก็ชื่อว่าขาดนะฮะเพราะงั้นพระพุทธเจ้าก็อุปมาว่า กัมมังเขตตังกรรมเนี่ยเหมือนกับเนื้อนา เหมือนกับพื้นดินวิญญาณังบีชังวิญญาณเนี่ยเหมือนกับหน่อของพืช ตัณหาสิเนหังตัณหานั้นเหมือนยางเหนียวที่มีอยู่ภายในพืช เพราะถ้าพืชมันครบสามอย่างอย่างเนี้ยมีหน่อยังไม่ถูกทำลายแล้วก็ยังมียางเหนียวอยู่ ก็ได้อุณหภูมิที่เหมาะสมแกก็งอกได้นะฮะแต่ถ้าไปแช่แข็งไว้ไปอยู่ที่ที่ร้อนจัดมันก็กรอบหมด ก็ปลูกไม่ได้ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยัง มีการ มีกิเลสมีกรรมอยู่เนี่ย ไปสนธิวิญญาณก็จะมีอยู่ตราบนั้น เพราะความเรื่องดวงวิญญาณโดยละเอียดก็คือผมละเอียดไม่ไหวนะฮะเพราะว่า วิญญาณเนี่ยเขาเรียกอนันตังวิญญาณังวิญญาณเนี่ยหาที่สิ้นสุดไม่ได้ ทีนี้พอดีภาษาไทยเนี่ยมันมีลักษณะนาม พอมาถึงจิตถึงวิญญาณเข้ามานี่ไม่รู้จะใช้ลักษณะนามยังไง เราก็คิดเป็นดวงนะฮะคิดเป็นดวงเราก็นึกว่าเป็นดวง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 มาเยอะเลย นะเป็นดวงเป็นดวงไป แต่ที่จริงแล้วจิตเนี่ยเขามีดวงเดียวเท่านั้นเองนะฮะจิตใครก็จิตคนนั้นนะก็มีดวงเดียวเท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่มาทำให้จิตมันเปลี่ยนไปเนี่ยคือเจตสิก คือกุศลอกุศลที่เกิดขึ้นไปในจิตใจของเราเนี่ยฮะ เราจะว่าจิตโกรธบ้างจิตโลภบ้างจิตหลงบ้างจิตริษยาบ้างจิตแข็งดีบ้างจิตเมตตาบ้างกรุณาบ้างมุทิตาบ้างอะไรแต่อะไรก็แล้วแต่นะ พวกเหล่านี้ท่านเรียกว่าเป็นเจตสิกมันเกิดมาปรุงจิต เพราะก็ทำให้จิตมีภาพที่แตกต่างกันออกไปมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปก็แตกต่างกันไปเรื่อยๆนะฮะ ในอภิธรรมจำแนกเอาไว้ เป็นเท่าไหร่89ดวงหรือ121ดวง ถ้านับเป็นดวงนะเป็นภาษาที่นับเป็นดวง แต่ที่จริงแล้วเนี่ยบาลีพุทธวจนะนี่ทรงแสดงว่าดูรังกมังเอกจรังอสริรังกุหาสยัง ผู้ใดจักระวังจิตถึงเที่ยวไปในที่ไกลเที่ยวไปดวงเดียว เอกจรังคือเที่ยวไปดวงเดียว ดวงเดียวก็เที่ยวไปนะไปก็แล้วแต่จิตใครก็จิตคนนั้นนะ เพราะคนเป็นล้านล้านเนี่ยสามารถจะคิดเรื่องเข็มปลายเข็มเล็กๆเนี่ย พร้อมๆกันได้นะฮะโดยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย คนเป็นล้านมองที่ปลายเข็มหรือบางคนมองไปที่ดวงจันทร์เนี่ยคิดถึงดวงจันทร์ไอ้ดวงจันทร์มันใหญ่นะ แต่ว่าพูดถึงปลายเข็มเนี่ย ปลายเข็มคิดถึงปลายเข็มอย่างเดียวเนี่ยก็คิดได้ละ เพราะว่า มันเป็นนามธรรม เพราะการนับเป็นดวงเนี่ยมันเป็นแนวอภิธรรมแต่เขาไม่เรียกวิญญาณนะฮะเขาเรียกว่าจิต เรียกว่าจิตเป็นกี่ดวงกี่ดวงกี่ดวงเนี่ย นับเป็นจิตนับเป็นดวงที่จิตเนี่ยวิญญาณเขาไม่ได้เรียกเป็นดวง เขาไม่เรียกเป็นดวงวิญญาณก็ เป็นความรู้มันก็มีแค่หกเท่านั้นเองนะฮะวิญญาณมีแค่หกเท่านั้นเอง ถ้าเรียกชื่อวิญญาณเรียกจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ แต่ถ้า ที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยมีเจ็ดเขาเรียกวิญญาณทิฏฐิคือที่ตั้งของวิญญาณหมายความว่า เวลาคนเราตายไปเกิดเนี่ย มันก็มีอยู่เจ็ดลักษณะด้วยกัน ถามว่าชีวิตคืออะไรนะชีวิตที่จริงแปลโดยรูปศัพท์ก็คือความเป็นอยู่ เป็นองค์ประกอบร่วมของเหตุปัจจัยทั้งหลายดังที่กล่าวแล้ว คือมีกิเลสมีกรรมมันก็สร้างเป็นปฏิสนธิวิญญาณขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นนามรูปพอเป็นนามรูปมันก็ มีอายตนะมีผัสสะมีเวทนามันก็กลายเป็นชีวิตนะฮะ กลายเป็นชีวิตขึ้นมา พระองค์ประกอบร่วมของชีวิตเนี่ยจึง เป็นเรื่องอะไรล่ะ เป็นเรื่องของธาตุหก หรือขันธ์ห้าเนี่ยฮะขันธ์ห้าก็ได้เรียกขันธ์ห้าก็ได้เรียกธาตุหกก็ได้นะฮะก็แล้วแต่ คือดินน้ำลมไฟอากาศและก็วิญญาณ แต่ถ้าเราเรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยตัวรูปขันธ์คือที่ประกอบดินน้ำลมไฟอากาศเนี่ยมันก็กลายเป็นรูป จิตที่ทำหน้าที่เสวยอารมณ์ในเรียกว่าเวทนาจิตที่ทำหน้าที่จำในเรียกว่าสัญญาจิตที่ทำหน้าที่ เปลี่ยนแปลงคือถูกปรุงแต่งนะที่จริงก็ถูกปรุงแต่ง ให้ดีบ้างไม่ดีบ้างกลางๆบ้างก็เรียกว่าสังขารจิตที่ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสเรียกว่าวิญญาณ เรียกว่าวิญญาณ เพราะที่จริงการศึกษาของเราที่จริงก็คือการบริหารขันธ์ห้านะฮะเราจะเห็นว่าก็เอาชีวิตในร่างกายไปนั่งเรียน เช่นเราเห็นรูปด้วยตาก็เป็นจักขุวิญญาณ เกิดชอบใจมีความสุขจำได้ว่ารูปนี้ดีนะฮะก็เป็นสัญญา เกิดมีความสุขก็เป็นเวทนา แล้วเกิดรักต่อรูปนั้นก็เป็นสังขารนะฮะ มันเกิดพรวดเดียวนะฮะพรวดเดียวก็ไปกันทั้งแถบเขาอะกันห้าเข้าไปทั้งแถบก็เลย มันก็กลายเป็นชีวิต ชีวิตจึงแปลว่าความเป็นอยู่หมายความว่าตราบใดที่เหตุปัจจัยเหล่านี้ยังอยู่นะฮะ ชีวิตก็เป็นอยู่แต่ถ้าเหตุปัจจัยมันเกิดดับขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง เช่นวิญญาณดับอย่างนี้จิตดับ อายุก็ขาดนะฮะไออุ่นก็ดับก็คนก็ตายคนก็ตาย เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ครบกันทั้งหมดทั้งขันธ์ห้านะต้องอยู่ครบกันหมดหรือว่าธาตุก็ต้องอยู่ครบทั้งหก ถ้าเกิดขาดจากธาตุก็ตายเหมือนกัน เช่นอากาศธาตุขาดไปเนี่ยก็ตายนะฮะปฐวีธาตุขาดก็ตายเตโชธาตุขาดก็ตายก็ตายหมดทุกข้อ คือเขาต้องอยู่อย่างมีสัดส่วนที่เกื้อกูลกัน ถ้าเลยมากเกินไปน้อยเกินไปร่างกายก็ปวดแล้ว หาความสงบไม่ได้ก็อยู่ โดยปกติสุขไม่ได้เพราะฉะนั้นธาตุเนี่ยเขาก็มีสัดมีส่วนของเขา ที่ทำให้ชีวิตของเราก็ดำรงอยู่ได้ เพราะในชีวิตคืออะไรเนี่ยไม่สำคัญถ้าเราจะใช้ชีวิตอย่างไร จึงจะได้ประโยชน์จึงจะคุ้มค่า จึงจะเป็นสุชีวิตคือชีวิตที่ดี ไม่เป็นทุกชีวิตคือชีวิตที่ชั่วไม่เป็นโมฆะชีวิตคือชีวิตที่ว่างเปล่าจากสาระแก่นสาร แต่ก็ให้เป็นสุชีวิตคือชีวิตที่ดี นี่ก็เป็น ความหมายของเรื่องชีวิต เราก็หาคำตอบได้เยอะนะฮะแต่ว่ารูปศัพท์แล้วก็คือเท่านั้นน่ะก็คือความเป็นอยู่ เป็นองค์ประกอบร่วมของขันธ์ห้าของอายตนะ12ของธาตุ18อะไรก็แล้วแต่จะนับไปนะแต่ว่าทั้งหมดมันก็สรุปรวมที่ขันธ์ห้านั่นเอง ทั้งฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี